สวัสดีค่ะทุกคน เพราะว่ามาแล้วมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว คลิปนี้มานั่งคุยกัน เพชรจะมาคลิปนี้จะถือว่าเป็นคลิปมาให้ความรู้มาแชร์ประสบการณ์ หรือว่าจะเรียกว่า รู้เท่าทัน มาเมืองนอกครั้งแรกเนาะจะมาเยี่ยมแฟนมาเที่ยวมาเยี่ยมแฟนหรือว่าจะมาแบบว่า มาอยู่เลยอะไรเงี้ยเวลามาใหม่ๆเดี๋ยวเวลามาเยี่ยมเนาะมาเยี่ยมแฟนอะไรเงี้ยมาสามเดือนอะไรเงี้ยเนาะมาใหม่ๆแล้วก็จะแบบว่าอาจจะยังไม่ได้รู้จักนิสัยใจคอเขามากหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ายังไม่ได้รู้จักกันลึกซึ้งอะไรขนาดนั้นอยู่ในช่วงคบหาดูใจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีคนบางคนอาจจะรู้จักกันมานานแล้ว แต่ก็ยังจะต้องระวัง ระวังในที่นี่หมายถึงอะไร ก็ยังจะต้อง รักษาตัวเองให้รอดปลอดภัยให้พ้น จาก ช่วงแรกๆที่เราไม่รู้จักอะไรเลย รู้เท่าทันคืออะไร การเตรียมตัวก่อนมาเพื่อที่ เผื่อบางคนโชคไม่ดี หรือว่าบางคนยังดูรักษาดูใจกันยังได้ไม่นานอะไรงี้ใช่ไหม มาถึงปุ๊บ อาจจะมีเรื่องทะเลาะกันอาจจะผู้ชายคนนั้นอาจจะเปลี่ยนเป็นคนละคนอาจจะมีแบบว่าไม่เข้าใจกัน เขาไล่ออกจากบ้านหรือว่า นู่นนี่นั่นอะไรงี้ก็แล้วแต่เนาะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมเลยก็คือ เอ่อ มาถึงจะต้องรู้เบอร์โทรศัพท์ สถานีตำรวจ สิ่งที่ให้ความช่วยเหลือต่างๆจะต้อง มีจดบันทึกไว้เดี๋ยวนี้มีโทรศัพท์เนาะก็จะค้นหาในโทรศัพท์แล้วก็เซฟเบอร์โทรศัพท์ไว้ในเครื่องก็ได้เลย เพราะว่าอะไรเผื่อโดนทำร้ายร่างกายล่ะเพราะว่ายังไง การที่คบกันกับฝรั่งใช่ไหมมันก็จะมีแค่ช่วงนึงที่เขาเดินทางไปหาเราไปอยู่ด้วยกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไปคบเอ่อไป คุยไปอยู่ด้วยกันสักระยะหนึ่งอะไรเงี้ยถึงวันหนึ่งที่เราคิดว่าความรักเราแบบว่าสุกงอมเราก็อยากจะมาเที่ยวบ้านเขามาดูอะไรเงี้ยเราเผื่อมันไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมเราก็จะต้องเตรียมตัว เตรียมตัวไม่ใช่เตรียมตัวเพื่อที่ โหฉันไม่นี่หรอกฉันไว้ใจแฟนฉันอะไรเงี้ยแต่ยังไงก็ต้อง มันมีให้มันมีไว้ดีกว่ามันไม่มี ภาษาโบราณเขาบอกว่าให้มันเหลือดีกว่ามันขาดเนาะทุกคน เบอร์โทรศัพท์สถานีตำรวจสถานทูตที่ให้ความช่วยเหลือเรา ในวันที่เราอาจจะมีปัญหาหรือว่าอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ ที่แพ้ทำสมัยก่อนที่แพ้มาเที่ยวเมืองนอกที่แพ้มาใหม่ๆมาแบบว่ามาต่างประเทศครั้งแรกหรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แพ้ก็จะมีแพ้ดูว่าภาษาบ้านเขาอ่ะเขาใช้คำ เขาใช้ภาษาอะไรแล้วแพ้ก็จะพยายาม search คำคำนั่นน่ะสมัยก่อนมันยังไม่ได้มีสมาร์ทโฟนแบบทุกวันนี้เนาะแพ้ก็จะหาค้นหาคำที่ ฉันจะต้องไปฉันต้องการความช่วยเหลือ ฉันจะเอ่อ ต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยคำสำคัญสำคัญแล้วแพ้ก็จะจดไว้ในสมุดแพ้จะมีสมุดน้อยสมุดน้อยเล่มหนึ่งแพ้ก็จะจดว่าฉันขอความช่วยเหลือหรือว่าฉันมีปัญหาหรือว่าฉันนู่นนี่นั่นทั้งทั้งที่มันไม่ได้เรื่องมันไม่เกิดนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นแต่คือเราก็ต้องไอ้นี่ไว้แต่เดี๋ยวนี้มันก็ง่ายขึ้นไงฉันมีสมาร์ทโฟนแต่เราก็จดไปก็ดีเพราะว่าถึงเวลานั่นสมมุติว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นกับเราจริงเพราะทุกวันนี้เนี่ย ฝรั่งก็ไว้ใจยาก อย่าคิดว่าจะมีพวกโอ้ยลดลดพ้นอย่างบางทีคนหาแฟนในเน็ตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเจอกันข้างสองข้าง หลุดพ้นจากสแกมเมอร์แล้วไม่เจอสแกมเมอร์แล้วแต่พอมามาอยู่กับฝรั่งจริงๆปุ๊บ โดนทำร้ายร่างกายหรือว่าโดนพูดคุยกันไม่คุยไม่รู้เรื่องทะเลาะกันกลายเป็นว่าฝรั่งไล่ออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ย มีคำสำคัญสำคัญไว้แล้วก็เมมไว้ในโทรศัพท์เลยในโทรศัพท์เราอะสมาร์ทโฟนทุกวันนี้มันจะมีโน้ตใช่ไหม เอาคำพวกนั้นอะ translate ใน Google แล้วที่นี่เราก็ copy แล้วเราเอาไปวางไว้ในโน้ตเลยเวลาเราต้องการความช่วยเหลือจริงๆอะเราจะได้เปิดได้ไม่ต้องมาเสียเวลามาแบบว่า มาค้นหาอีกอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงเวลาที่มันมีปัญหาจริงๆเราไม่มีอารมณ์มาค้นหาดอกว่าคำนั้นบางทีสติบางคนสติมันหลุดไปแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ อีกอย่างหนึ่งเลยสำคัญที่สุดพาสปอร์ตเราเนี่ยจะต้องเก็บไว้กับตัวตลอดเวลา เวลาที่เรามาอยู่ต่างประเทศจะรักขนาดไหน โดยเฉพาะช่วงที่มาแรกๆช่วงมาใหม่ๆนะ แบบว่าเพิ่งจะมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากก็จะ มีน้อยแต่มันก็ไม่ได้หมายถึงว่ามันศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่มีเลยคนที่มันมีมันก็มีไงคนที่โดนเขาก็มีไงก็นั่นแหละเราก็ต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมถ้าไม่โดนแบบอยู่ช่วยกันราบรื่นนู่นนี่นั่นก็ถือว่าดีไป แต่ว่าถ้ามันเกิดเราก็จะต้อง อย่างที่เพชรพูดไปสองรอบไปเลยว่า เราก็ต้องเตรียมพร้อมที่จะรับกับสถานการณ์ใช่ไหมเพราะว่าเวลาเรามาต่างประเทศเราไม่รู้จักใคร เราไม่มีใครเลยเราไม่รู้จักใครพ่อแม่พี่น้องก็ไม่มีอยู่เหมือนมาอยู่ตัวคนเดียวหัวเดียวกระเทียมลีบอย่างเงี้ย มันก็เลยจะต้องมีทางที่ดีอ่ะ ถ้ายิ่งทุกวันนี้มี Facebook เนาะ search หาคนไทยที่อยู่ใกล้ๆแต่แพรคิดว่าคนไทยที่อยู่ใกล้เขาก็ จะไม่เข้ามายุ่งเท่าไรเพราะเขาจะคิดว่าเป็นเรื่องของผัวเมียอะไรอย่างงี้เนาะ เขาก็จะไม่ค่อยยุ่งดอกแต่ว่าถ้าเราช่วยเหลือตัวเองได้ติดต่อหน่วยงาน รัฐ ตำรวจสถานทูตหรืออะไรเงี้ยก็ทำอย่างนั้นดีกว่าแต่ว่าถ้ามีคนที่คนไทยที่แนะนำได้ก็ดีเหมือนกันเนาะเบอร์โทรศัพท์นี่สำคัญต้องเมมไว้ในเครื่องพาสปอร์ตเรานี่ต้องอยู่กับตัวเราตลอดเวลา แล้วสมมุติว่าเกิดเหตุฉุกเฉินที่จะต้อง โอ้โหอยู่ไม่ได้อันนี้แบบไม่ได้ทะเลาะกันหรืออะไรแต่เรามาแล้วเรารู้สึกว่าโอ้ยอยู่ไม่ได้เดี๋ยวเขาผู้ชายคนนี้ทำวีซ่ามาสามเดือนซื้อตั๋วมาสามเดือนใช่ไหม มาดูดูมาดูกันแล้วมาแบบนี้ก็โอ้ยอยู่ไม่ได้ทนรับไม่ได้กับบุคลิกการกระทำนิสัยเขาหรืออะไรกันแล้วแต่ ก็เลยเป็นนั้นว่าตัดสินใจว่าจะไม่อยู่ทำยังไงจะเปลี่ยนตั๋วกลับก็ต้องมีเงินนะจะจะเปลี่ยนตั๋วกลับก็ต้องมีเงินจะนั่งรถไปสนามบินก็ต้องมีเงินเพราะฉะนั้น บัญชีธนาคารที่ไทยก็ต้องมีเงินสำรองไว้ดึง อย่างไม่มีเลยก็ต้องจักสองหมื่นสามหมื่นเลยเนาะหรือว่าใครบอกว่าโอ้พี่ไม่มีจริงๆอย่างน้อยก็ต้องมีธนาคารมาเนาะ มีธนาคารมาเพื่ออะไรมีบัตร เอ ที เอ็ม ที่สามารถกดเงินได้ทั่วโลกอย่างน้อยวันหนึ่งถ้ามันมีปัญหาอะไรขึ้นมาจริงๆปุ๊บโทรหาญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่ไทยให้เอาเงินเข้าให้ได้ไหมแล้วก็กดแล้วค่อยไปหาใช้หนี้เขาอย่างน้อยมันต้องมีบัตร เอ ที เอ็ม มาเนาะ แอป อ่าแอปธนาคารของเราก็สำคัญเนาะเวลานั่นเราจะได้เช็คยอดเช็คอะไรได้เวลาเราจะใช้งานเนาะ นั่นแหละ สมมุติว่า อย่างไม่มีเลยเนี่ยแปลว่าจากสองหมื่นสามหมื่นแล้วก็เงินสดนี่ มีติดตัวถ้าเป็นยุโรปเนี่ยก็มีติดตัวไว้จากห้าสิบจากร้อยยูโรเนี่ยอย่าให้ขาดเนาะเพราะว่าอะไร เผื่อมันมีเหตุฉุกเฉินได้นั่งรถแท็กซี่ไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยเบอร์รถแท็กซี่ก็มีไว้ก็สำคัญนะ search หาว่ารถแท็กซี่ ที่นั่นแถวนั่นแถวนี่อะไรเงี้ยจดไว้เมมไว้ในเครื่องเนาะจะได้แบบว่า เพื่อวันหนึ่งมันจำเป็นต้องใช้อะไรเงี้ยแต่ถ้ามันไม่จำเป็นต้องใช้มันก็ดี มันก็ดีไป นั่นแหละ แล้วก็ อย่างที่บอกว่าเงินก็ต้องก็ต้องมีสำรองเรื่องจักนิดหน่อยเก็บไว้ลืมๆทิ้งไว้ในธนาคารเลยคือสมมุติว่ามันฉุกเฉินมันต้องเปลี่ยนตั๋วกลับอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า บางสายการบินจะซื้อตั๋วมากลับใหม่เลยอะไรเงี้ยสมมุติว่ารอไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เงี้ยเราก็จะได้มีเงินอันนี้ในการซื้อตั๋วกลับหรือว่าอาจจะมีแบบทะเลาะกันรุนแรงได้ออกไปอยู่กับเพื่อนก่อนหรืออะไรเงี้ยก็จะต้องมีเงินกินเงินใช้เนาะ เงินนี่ให้เอาสำรองมาไม่ได้ให้เอามาแบบว่าเอาไว้ เอามาเบิกใช้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้เนาะให้สำรองคือเก็บไว้ถ้ามันไม่จำเป็นถึงเวลาเราอยู่มามาอยู่ครบสามเดือนแล้วอะไรเงี้ย หรือว่ามาอยู่จนแบบ เอาสามเดือนแล้วที่นี่ก็กลับไปก็ถือว่าโอเค รอบหลังเราก็ ก็สบายใจขึ้นบ้างใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะมีอยู่คือสมมุติว่าเราต้องการความช่วยเหลืออะไรเงี้ยมันก็จะได้ ไม่ได้ มากมายไม่ได้ลำบากกับเราอะไรมากมายอย่างนี้นะ นั่นแหละแปลว่าสำคัญนะ สำคัญที่สุดคือมันต้องมีบัตร เอ ที เอ็ม ธนาคารที่กดได้ทั่วโลกถ้าไม่มีเงินซะเลยแต่ก็คงจะไม่มีแหละว่าคนที่ไม่มีเงินหมื่นสองหมื่นเลยอะไรเงี้ยแต่เพชรก็ไม่พูดนะเพราะว่าบางคนไม่มีก็ไม่มีจริงๆเนาะ นั่นแหละแต่ว่าก็ถ้าไม่มีก็จะต้อง อ่า ถึงเวลานั้นจะต้องหาคนที่มี เพื่อที่จะหยิบยืมเขาก่อนแล้วก็ให้เขาเอาเข้าธนาคารให้เงี้ยเพื่อที่ถ้าบัตรธนาคารนะให้เป็นวีซ่าหรือมาสเตอร์การ์ดอะไรเงี้ยจะดีเพราะว่าอะไร เวลาเราไปเปลี่ยนตั๋วซื้อตั๋วมันรูดได้ไง อืมมันก็จะใช้ค่ายเป็นเดบิตบัตรเดบิตที่แบบจะใช้ได้เหมือนบัตรเครดิตอะไรอย่างงี้เนาะนั่นแหละ มันก็แบบแต่ว่าก็ต้องดูว่ามันใช่กดได้ทั่วโลกไหมบางธนาคารก็กดไม่ได้ทั่วโลกเนาะบางธนาคารก็ได้เป็นแค่ ในประเทศอะไรเงี้ยต้องเช็คดีๆกระเทินทำแล้วก็ทำให้มันครอบคลุมเวลาเราจำเป็นต้องใช้อ่ะมันจะได้ไม่เดือดร้อนเนาะเพราะว่าการที่มาเมืองนอกครั้งแรกแพนแน่ใจแพนแน่แน่ใจเลยว่าภาษาก็ยังไม่ได้ภาษาอังกฤษดีไม่ดีบางคนก็ยังจะไม่ได้แข็งแรงมากอะไรอย่างงี้เนาะแล้วถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะ บางคนมันทนไม่ได้ถึงสามเดือนไงบางคนมันโอ้โหบางทีโดนทำร้ายร่างกายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพชรเคยอ่านข่าวที่แบบว่าพามาแล้วก็เอาไป ส่งต่อให้เพื่อนเขาอะไรอย่างงี้เนาะมันก็มีเนาะเพราะว่าทุกวันนี่สมัยเนี่ย มันไว้ใจกันยากผู้หญิงที่หาแฟนฝรั่งอย่างงี้ก็ ความเสี่ยงสูงไหนจะสแกมเมอร์ไหนก็จะโดนผู้ฝรั่งคบซ้อนก็มี ไหนก็จะมีแบบว่า ทำลายร่างกายอะไรเงี้ยมีนะมีหลายคนมีแต่เขาก็ไม่ได้ออกมาพูดไงแบบให้มันดังหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าบางคนเขาก็อายอะไรเงี้ยแต่มันมีการที่เราเตรียมตัวมาการที่เราเอ่อ ปกปกป้องตัวเองการที่เรา save ตัวเองอย่างเงี้ยมันคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราเนาะพ่อแม่เลี้ยงมาก็จะใหญ่อย่าเอาชีวิตอย่าเอาสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจของเรามาทิ้งกับ คำว่าฝรั่งแค่คำเดียวเนาะ นั่นแหละก็ลองลองดูลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วกันเพราะว่ายิ่งทุกวันนี้ทุกคนมีสมาร์ทโฟนน่ะแปลว่ามันง่ายมากเลยสำหรับการที่จะเตรียมพร้อมเรื่องพวกนี้สมัยก่อนนี่เพชรจะมีเป็นสมุดเลยนะจดที่ยงที่อยู่เบอร์โทรศัพท์คนที่สำคัญสำคัญที่เพชรติดต่อได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเผื่อมันมีเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยเพชรก็จะได้โทรหาเขาขอความช่วยเหลือเขาอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็แต่ว่ามันก็ไม่ได้เกิดขึ้นแต่แพทก็ทำไว้ไงเพราะว่าปลอดภัยไว้ก่อนอย่างว่านั่นแหละเนาะ โอเคทุกคนแพทก็มาเล่าให้ฟังเนี่ยแหละรู้เท่าทันเนาะมาต่างประเทศครั้งแรกป้องกันตัวเอง นั่นแหละโอเคก็เผื่อใครเข้ามาเห็นแล้วก็ อยากได้ไปเป็นความรู้อะไรอย่างงี้เนาะก็ฝากไว้ด้วยเนาะถ้าใครไม่ ใครบอกว่าไม่เออไม่ชอบไม่ชอบหรืออะไรก็ไม่เป็นไรเนาะใครบอกว่ารู้แล้วก็ไม่เป็นไรเนาะนั่นแหละจ้าโอเคคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแพทย์ดึงเด้อจ้าใครไม่ชอบก็ผ่านไปเด้อไม่เป็นไรโอเคจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย